ถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงให้เครื่องสะอาดนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับอีกหนึ่งเทคนิคในการถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้เครื่องยนต์เราสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้เนาะเราก็เลยจะเอามา ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานแบบประมาณสักแสนโลขึ้นเนี่ยแล้วไม่เคยทำสิ่งนี้ ก็บางทีนะครับบางคันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เคยทำตัวนี้มันก็อาจจะเกิดการอุดตันของฝักบัวนะครับ ของฝักบัวที่ดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนาะบางทีเอาไว้นานนะครับตะกงตะกันอะไรเนี่ยบางทีมันอาจจะเยอะพอมันเยอะปุ๊บมันก็ทำให้ฝักบัวนั้น ปิดรูนะครับทำให้ ระบบการดูดน้ำมันเนี่ยไปเลี้ยงพวกลูกสูบแล้วก็ชุดบนเนี่ยอาจ จะขึ้นนั่นแหละแต่มันอาจจะขึ้นน้อยเนาะเราก็เลยจะมาแนะนำสิ่งนี้ให้เพื่อนๆดูเพื่อจะได้ทำตามนะครับจะได้ไม่ต้องเกิดผลเสียแก่เครื่องยนต์ของเราครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเลยว่า เราจะแนะนำให้เพื่อนๆทำสิ่งไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับผม
สิ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือการ flushing เครื่องนะครับ ก็คือเป็นการล้างระบบภายในเครื่องนะครับ ให้พวกคราบตะกรันที่เกาะตามที่ผมบอกเนาะให้มันหลุดไปนะครับ เพื่อจะได้ให้เครื่องยนต์นั้น สะอาดนะครับนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่น้ำยาชะล้างสิ่งสกปรกภายในเครื่องยนต์นะครับ ก็คือหมายว่าถ้าเกิดเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย สมมติว่ามันนานแล้วเนี่ยก็ หิ้วกระติกนี้ไปนะครับ ให้พวกพี่ๆช่างเพื่อนๆช่างนะครับ จัดการให้นะครับเขาก็จะรู้วิธีนะครับในการ ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใครอยากทำเองก็ได้นะครับ ก็คือทำตาม แบบที่ข้างกระติกเขาบอกเลยนะครับนะฮะแต่เทคนิคนะครับก็คือหมายว่าตัวนี้ใส่แล้วห้ามเร่งเครื่องนะครับ ก็คือ ตามแบบที่เขาบอกเลยนะครับนะก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือเป็นการ ล้างเครื่องระบบภายในของเขานะครับ เพื่อจะให้ระบบน้ำมันที่เราใส่ไปใหม่เนี่ยให้มันมี น้ำมันของตัวน้ำมันจริงๆนะครับ ไม่ได้ผสมคราบที่ว่ามันเป็นของเก่าๆอยู่เนาะแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับการพัดชิ่งเครื่องยนต์ให้สะอาดขึ้นนะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมเลยครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากครับ